สวัสดีค่ะ คุณวิเศษอ่าพื้นที่ตรงนี้เอ่ออยู่ที่ไหนคะ
ครับ อยู่หมู่ห้า ชาวไร่เนี่ยครับ
ตำบลอ่ากะตีบนะคะ
แต่
ค่ะตำบลกะตีบอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ เกษตรกรท่านนี้ปลูกแตงกวาโดยใช้สาร supermicromix ของบริษัทยูมิพลัสนะคะ ไหนโชว์หน่อยนะคะ โชว์กล่องหน่อยค่ะ ค่ะ คือตัวนี้นะคะ ฉีดไปกี่ครั้งแล้วนะคะ
ใช้ประมาณสามครั้ง
ไซส์สามครั้งนะคะ ตอนนี้อายุของแตงกวา
ก็อยู่
ประมาณกี่กี่วันคะ
ประมาณ เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะเก็บเก็บเอ่อผลผลิตมาได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
มันออกก่อนกำหนดอ่ะ
ออกก่อนกำหนดเนาะ
ก็เลย ก็เลยเก็บ เก็บก่อน
ค่ะนี่นะคะว่าลูกสวยมากเลย เห็นลูกไหมคะว่าลูกสวย แล้วก็คุณวิเศษช่วยช่วยแหวกให้ดูทีนะคะว่า เออลูกของมันเนี่ยติดทุกข้อ
เนี่ย
ทุกกิ่งเลย เห็นไหมคะว่า
ครับครับ
นี่นะคะโอ้โหตั้งแต่โคนต้นยันยอดเลยเขาเรียกว่า นวัตกรรมตัวนี้สุดยอดจริง ๆ เลยเห็นไหมคะว่าดอกติดไปยันยอดเลยนะคะนวัตกรรม supermicromix ของบริษัท
ครับ อ่าก็ว่า
เอ่อไทยไอยูมีพลัสนะคะ
เนี่ย
นี่เห็นไหมว่าดกมากๆเลย
มันจะ มันจะติดเนี่ยป่ะมันจะเนี่ยทุก
ค่ะนี่เห็นไหมว่าทุกทุกข้อ
ทุกทุกข้อทุกข้อเลย
ใช่ค่ะ
ทุกข้อเลยในชั้นปลายต้น
ค่ะ แล้วแล้วยอดยอดแข็งแรง
ครับ
แข็งแรงแล้วก็ใบ
มันอวบ
เห็นไหมคะว่าใบเขียวสดจริง ๆ เลยนะคะ ปกติหน้านี้แตงกวา
มัน ไม่ไหวแล้วมันว่ามันจะไม่ไม่ชื่อไม่ยืด
ไม่ยืดเนาะเพราะอากาศมันเย็นใช่ไหมคะ
นะอากาศหนาว
อากาศหนาว แต่ณ ตอนนี้นะคะ ทั้งลูกทั้งยอดทั้งดอก
สมบูรณ์
สมบูรณ์หมดเลยนะคะ แล้วก็
ดูทุกต้องเลย
ใช่ค่ะเห็นเห็นไหมคะว่า
ต้องเลย
ทุกข้อต่อของเขาเนี่ยเห็นไหมคะ
ต้องเลย เหมือนกันหมด
เอ่อนี่เห็นลูกนี้ไหมคะ เห็นลูกนี้ไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหลูกสวยด้วยเดี๋ยวอีฉันจะกัดชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติมันกรอบอร่อยแค่ไหน อือหือ
ก็
เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ